วิธีสักเดินเส้นให้คม EP 1นะครับคลิปนี้ผมจะใช้เป็นเครื่อง pen นะครับเครื่อง pen D2 UFO นะครับกับแบตไร้สายนะครับชุดนี้ก็รวมๆ20,000นะครับก็มาเริ่มกันได้เลยนะครับเตรียมทิชชู่บีบน้ำสบู่แล้วก็ทาวัสลีนปล่อยปลายเข็มประมาณมิลครึ่งนะครับหนังเทียมใช้ไฟประมาณ 8.5 8.6 นะครับจับเครื่องทำมุม 45 องศานะครับแล้วก็แตะปลายเข็มที่จุดเริ่มต้นแล้วค่อยลากช้าๆนะครับประสุดข้อมือแล้วก็ยกออกครับต่อเส้นให้ตรงกับตำแหน่งเดิมนะครับแล้วค่อยๆลากช้าๆนะครับฝึกคุมมือให้นิ่งนะครับเส้นต้องไม่แตกไม่จางนะครับห้ามทะลุและห้ามมีรอยด้านหลังนะครับเหนือคนจริงใช้ไฟ 8.0 ถึง 8.3 ถ้ามั่นใจก็ลองลากเส้นยาวดูได้เลยนะครับสุดแล้วก็ยกออกนะครับเสร็จแล้วก็เช็ดดูต่อมาก็เส้นเฉียงนะครับเส้นเฉียงเราต้องเอียงตัวนะครับแต่ปลายเข็มที่จุดเริ่มต้นแล้วค่อยๆลากช้าๆนะครับถ้าไม่ไหวก็ยกออกนะครับแล้วค่อยๆมาต่อเส้นนะครับเส้นต้องไม่แตกไม่จางไม่ทะลุและไม่มีรอยด้านหลังนะครับลองอีกเส้นหนึ่งนะครับถ้ามั่นใจก็ลากยาวไปได้เลยนะครับจนสุดแล้วก็ยกออกครับต่อไปเฉียงอีกด้านนะครับแล้วก็เอียงตัวมาอีกด้านหนึ่งนะครับจับเครื่องทำมุม15องศานะครับแล้วค่อยๆลากไปนะครับถ้าไม่ไหวก็ยกออกนะครับต่อมาก็ต่อเส้นนะครับเสร็จแล้วก็ยกออกนะครับแล้วก็เช็ดดูผลงานนะครับลองฝึกกันดูนะครับสู้ๆครับแล้วก็รอรับชมต่อใน EP 2ครับขอบคุณมากครับ